แยกร่างอยู่
ทำไมมันเป็นตัวแดง
ปลาดาวแยกล่าง
เออ
อุ้ยปลาดาวแยกล่าง
ใช่แยกร่างตลกปะล่ะเป็นสัตว์ที่ประหลาดจริง
ไม่ ปลาดาวแยกล่าง ลูกสงสัยใหญ่แล้ว
ทำไมมันเป็นตัวแดง
ทำไมทำไม
ๆไม่รู้สิสีมันอย่างนั้นน่ะ
ทำไมทำไม ตื่นตาตื่นใจ
อ่ะดูกุ้งดูกุ้ง
ตาวิงวิงเลโก้ทำตาวิงวิงเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ๊ย
สงสัยใหญ่ จะดูอ่ะมาอุ้มมาอุ้ม
เห็นเหรอ
แมงกะพรุนแปลกๆไหน
มีอยู่สองตัว ทั้งหมดมีสามตัวอยู่นี้มองเห็นว่ามันแอบอยู่
หา ไหน
มันแอบอยู่
ไม่เห็นเลย
น่าจะขาว
เลโก้เห็น
ไหน
มีปลาแอบอยู่เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
ตรง
เห็นไหม
เนี่ย
เหมือนหินเลย เหมือนหินเลยนี่ปลากบปลากบทำตัวเป็นหินแอบอยู่สีแดงสีแดงเลยก็ตรงนู้น สีแดง
นี่เหรอ
ข้างในลึกๆอ่ะสีแดงใช่
ใช่
ปลากบ
ส่งมาไม่ไปเธอ
ทำไมมัน
น่ารักไหม กุ้งจิ๋ว กุ้งอะไรกุ้งลายเสือเหรอครับ
นี่ปลาดาว
ปลาดาวขยายพันธุ์อยู่
มันมาขามันหลุด
มันกำลังออกลูกอันนี้ลูกมันกำลังโต
ขาหลุด
ลูกกำลังโตให้ครบ5แฉก
นี่อะไร นี่มาม่าอันนี้ก็เป็นปลาดาว
ใช่ ปลาดาว
นี่เป็นลูกมัน
ไหน เอาอะไรอีกมีตัวอะไรอีก
นี่มาม่าขาหลุด
ใช่
นี่ขา
ไหนตัวไหนอีกไปดูตัวอื่นบ้าง ดูตัวอื่นบ้าง
ม้าขามันหลุด
ติดใจ สงสัยปลาดาวมาก
นี่